ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน <laughs> 5 ทุ่ม ยังไม่ได้นอน เออ เออ อันนี้เวลา5 ทุ่มนะคะ เออเออเออ5 ทุ่ม เออ เอา เมื่อกี้เล่นต่อวงจรมาแล้วด้วย บ้านบอลก็เล่นละ หุ่นยนต์ก็เล่นละ หนังสือก็อ่านละ ตอนนี้ถือกีตาร์ มั่วไปหมดแล้ว กีตาร์เจ็บเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เป่าสิ โอ้ โอ้โห มันจะหายไหมเนี่ย กีตาร์ไม่เจ็บเจ็บหรอกครับ เอาไปดูพ่อดิ พ่อยังอยู่ดีไหม ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน โอ้ยเจ็บหัวเจ็บหัว เขาไปดูพ่อดิ พ่อหลับหรือยัง ของเขา เขาไปดูพ่อดิ พ่อหลับหรือยัง
ได้
<laughs> สายมันขาดไปหมดแล้วลูก
น้ำ
ครับ อืม อืม โอ้ sorry ไปแล้ว อุ้ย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  อุ้ย โอ้ย ทำอะไร อ๋อ ไปวิ่งเหรอ เอ้ย เหนื่อยจัง แม่บอกว่าให้ไปดูพ่อให้หน่อย พ่อเป็นไงบ้าง ไปดูพ่อสิ ยังไม่ได้นอน <laughs> 5 ทุ่ม5 ทุ่ม เอ้า 5 ทุ่ม ดูดิ แล้วกลางวันก็ไม่นอนด้วยนะ แบบ รันยาวมาตั้งแต่8 โมงเช้า9 โมงเช้าอะครับ อยู่ได้ไงไม่รู้
Mama.
ไม่เจ็บหรอกลูกหายแล้ว เมื่อไหร่หนูจะหลับนะ โอ้ย เก๋าเมื่อไหร่จะหลับ จะหลับตอนไหนฮะ